เราจะได้เก็บกินได้ นี่แล้วมันมานี่ก็เราเก็บกินง่ายเลยเนี่ย
คุดคุดมาครับคุดมา
โอ๊ยอ๋อต้องทำมาข่าวตีนนี่
โอเค
นี่
เดี๋ยวไปคุดกันนะ
อ่ะเร็วลูก
ไอ้มันคืนเองเออนี่ตัวนี้โอ้เราเก็บกินง่ายทีเนี้ย
เกียวจ้ะ เกียวจ้ะ มามา
แจ๋วแจ๋วเลยนี่เนี่ยมันไม่ได้ตัวนี้ขึ้นได้อยู่
น้ำโทรศัพท์ อ่า
คุณพ่อทำอะไรคะ
สี่
นี่
เอาข้างข้างมาใส่ต้นมักต้นสไลด์ ต้นสไลด์
อืม
นี่นี่ก้นนี่
ต้นต้นต้นนะ
มาละกิโล
มาลาคิโดมาลาคิโด
คนละขี้นก
เอาลงคุณมันจะจังอยู่มันอยู่อ่ะไทยเดียว
กระหมักสไลด์ ไม่เป็นไรหรอกโอเคอันนี้อันนี้คนคนสวยทำอะไรคะ คนสวยเตียวทำอะไร
เดือดนู่นนู่นนู่นข้างบนกำลังขึ้นลูกสวยๆหักลงมาเลยมันสูงหัก
เกล
เดี๋ยวให้เราพี่หักให้
เกียวกินข้าวไปด้วยค่ะ
โอ้ยมันเสียงก็เอาเพราะมันจัด มันกินมาได้ค่ะไม่คน
กินกินซุมือได้นี่น้องน้องหน้าก็น้องเกลมากินซุมือ
กิน
เกลอ่ะชอบให้แม่หา
เมื่อวานนี้พี่นางนี่กำนึงก็พรก็กินหมดแล้วกินของพวกกินกับพริก
ซุมือ
บอกให้พ่อ
พรหาไม่ได้หาไม่เจอลูกมันนี่มันกำลังเป็นลูกเลย
พรุ่งนี้ อืม ตา
ว่ามาวัดพวกมันอยู่เอาอันนี้เอาอันนี้
ต้องตาดีหน่อยพี่แหม่มก็มาเก็บอยู่นะ
แล้วตุยบอกอย่าไปขัวใส่อัน
เนื้อเหรอ
นี่อย่างเราว่ามาเอาโลดมาเก็บโลด
เดี๋ยวผมต่อต่อ
พอพอ
ยอดมันสวยนะ วันนั้นหนูเก็บให้พี่เดียอยู่ วันที่วันที่ป้าเก็บอ่ะ
เออเพราะมันขึ้นให้เราเดี๋ยวมันกดพอ
สวัสดีค่ะทำไมไม่เห็นคอมเมนต์
นี่เราจะได้กินง่ายๆ นี่แหละมานี่เราเก็บกินได้เอาต้นนี้คืนนี่
แล้วตรงไหนดีครับ นี่เหรอ
เออเอาตังค์
เกลกินข้าวค่ะเกลกินข้าวกับอะไรลูกปลาทูอุ้ย
เอาหาเอาตังค์มา นี่ป้าเฮ็ดผิดเหรอมันมาเอาโอ้ยนี่ฉันสิได้กินคักบ้านนี่
นี่บอกครับ นี่บอกครับ
เกลียดกินง่าย
นี่นะ
เออ มันจะได้ไหมวะ
ได้
มันมันในนั้นมันมีแต่หิน
โอ้โหเขียนดิลูกเขียนเขียนโอ้
เออดูเหมือนเรามีของกินเยอะเลยเนี่ย
ว้าย
เดี๋ยวให้พี่อ้อนหักลงให้นั่นไปหักต้นให้ไอ้ต้นนั้น
พอพาน
เอาต้นไหนครับ ต้นไหน
ก็แค่แล้วน่ะแล้วใส่ดอกแก้
เฮ้ย
ถ้าไม่ต่างมันก็ไม่มันไม่น่า ได้หรอหรอ มันไม่แต่หินใช่หรอ
สวัสดีค่ะ
เอานี่ก็ได้ว่าถ้ามันมีแต่หินเดี๋ยว
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ตรงไหนมันคนมันได้เอาไปเลย
พี่พรสวัสดีค่ะจ้าลูก โอ้สวยโอ้ค่ะโอ้ดูน้องเขียนดูน้องเขียนโอ้โหเกือบเป็นตัวแล้วหัดต่อไปลูก
อ๋อนี่ก็ได้ ไปนี่ก็ได้ในเพราะว่ามันถึงโน่น ตรงไหนมันคนได้เอาเลย
สบายดี
นะยังขับได้บ่หันต้องต่าง
สวัสดีนะคะหนูน้อยน่ารักจังน้องสเกลค่ะโอ้นี่
กินกันหมดก็มา
พออะไรลูกพอพาน
เสียงโม
พี่พรสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นู่นนู่นสายลมอยู่นู่นค่ะ
จะเรียนอยู่
ตอนนี้กำลังเย็นเปลวๆเลยค่ะ
สิไปขั้นหอดหอดใส่เด้อเอาล่องมา
เย็นอ่า
ล่องมาขึ้นกันอยู่
พักพักห้าโมง
ทั้งสี่
ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็เข้างานค่ะ
สิไปข้างนอกนี่
มีโอค่ะโอถึงสองทุ่มครึ่ง
จะได้
แต่ว่าดู
เดี๋ยวว่างให้ เพราะว่าเห็ดในพยังแรกยันมันยังบอกดอก
<laughs> สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเอาเสื้อฟางให้
ขอบคุณที่แวะมาทักทายมากๆค่ะ พี่พรมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ตกใจ
ค่ะ
สวัสดีเว้ย
เพราะอย่าเพราะอย่าเอามาลวกจะหัวน้อง
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลูกสาวมานั่งเฝ้า
กำลังเฮ็ดข้าง
เอาเอาเอาสวัสดีใหม่ดิจ้ะ
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
อ่ะสวัสดี <laughs> อ่ะสวัสดีใหม่ที่สวัสดีใหม่ดิ
สวัสดีไหมสวัสดี
เออสวัสดี นะอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวน้ำตาไหลได้ เอาดูเกลงงไปเลยอ่ะ
โอ้ คนดูสามพันคนเนี่ย
เออ คนดูสามพันคนเลยนะ
เดี๋ยวทักทายป้าป้าลุงทุกคนมีมีป้าป้าของเรา
นะ โอเค
มีพี่พรมาค่ะ
พี่พรอ่ะ
พี่พร
สวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับ
พี่พร
สวัสดีครับ
นักร้องนักเล่าค่ะ
คนที่ผมเชื่อนะก็ที่ชื่อพี่พรเหมือนกันนะ
ฮะ
นี่พี่พรค่ะ
นี่พอ
เรากำลังไลฟ์สดอยู่เนาะมีคนเข้ามาดู
หันหันอีกหัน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 
เกียกินข้าวกับปลาทูนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้อ่า ไม่ต้องใช้ไอ้นั่นเลย ต้องใช้ช้อนเลย ใช้มือเลยค่ะ ป้อนสเกลนะคะ ปลาทูสดๆค่ะ
มันบ่ทันออก
อืม
มันออก
โอ้โห นะเกลในสอนหน้าต่างนี้หน้าต่างนี้ว่าพอพานอยู่ไหน พอพาน
พอผ่าน
นี่ พอพานอยู่นี่ แล้วฝอฝาอยู่ไหน
เออเออมันอยู่
ฟอฝาอยู่นี่ โอเค
ได้
ฟอฟันอยู่ไหน
พอฟัน
พอสำเภาอยู่ไหนคะ
อยู่อยู่
พอสำเภากลางใบ
ใส่ตรงนี้ก็ได้นี่อะไรโอเคช่วงนี้ใส่ตรงนี้อย่าลืมแห้งเลย
ใช่เปล่า อันเนี้ย
มันมันก็
พอสำเภากลางใบ
เดี๋ยวมาสอบพ่อบ่เห็นหง
ฟ้างามเยี่ยมแรงมันที่งอยเงา
โอเคกำลังแก่นะ
นี่นี่ต้นนี้พอดีเลย
โอ้ยเกลอ่ะไม่ให้แม่ขึ้นน่ะผลักให้แม่ลงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่
วันนี้ได้แค่สี่ลูกเอง
พ่อเมียมันพ่อเมียความหมายอยู่ข้างล่างนี่มิจะทิ้ง
อืมเรียบร้อยอ่ะ
โอเค
โอ้โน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 
เดี๋ยวมันก็มา
ต้นมะระเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวกับลูกให้พอพอ
เก็บเก็บเก็บ
เห็นไหมทุกคนนี่นี่ภรรยาเธอมาเอาไม่ถึงนี่หักลงมาให้มันเตี้ย
ป้า ผมเห็นในลูกหนึ่งไปเล็ก
มีใครเข้ามาพี่พรมั้ย
ไม่เห็น
อืม
อ่า ต้องคำมาว่าควรคำมาวันว่าจับ
มาสิขอจับหน่อยแม่
พี่พรนักร้องนักเล่าค่ะ
อ๋อพี่พรเหรอ
ตำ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 เนาะ
อ่า พี่พรสวัสดีครับ ผม อ่า น้องออสนะครับเด้อ พอดี พอดี
นี่ได้กินแล้ว
พัก พัก อ่า ห้าโมงเย็น พักห้าโมงเย็นก็เลย พากันมาเฮ็ดรั้ว อั่น ต้นมะระ เฮ็ดใส่ข้าง ใส่ข้างเนาะ น้องเกลกำลังเล่นข้างๆหน้าโรงงานเนี่ย มาเขียนหนังสือเล่น ครับกะ
ก็ไปสิอะลูก ใครเห็นพ่อฟันบ้าง
พี่น้ำตาลเหรอเฮ้ยป้าน้ำตาลมา <laughs> สวัสดีครับพี่น้ำตาล ป้าน้ำตาลสวัสดีป้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีป้าน้ำตาล ป้าน้ำตาลมาลูก เกลจ๋า ป้าน้ำตาลมาสวัสดีค่ะ มองกล้องแน่คนขี้ร้ายเอ้ย
ปอปลาอยู่ไหนคะ
เกล ป้าน้ำตาลมาลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
เกียวทำอย่างนี้
สวัสดีสวยลูกสวัสดีงามลูก สบายดีลูก สบายดีป้าแล้ว ป้าจ๋าสบายดีสิลูก
นี่ไม่ต้องมาลื้อของนะมันอยู่ตรงนี้มัน
อืม พี่น้ำตาลสวัสดีครับ พี่น้ำตาลสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
สองสองแม่ลูกเพิ่น สองแม่ลูกเพิ่นกำลัง
เรียนปะทู
ป้อนข้าวป้อนข้าวน้องเกลแล้วกันนะ
เอาละตั้ง
นั่งเขียนหนังสือพร้อมครับพี่น้ำตาลครับ
ให้มันขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวเราได้กิน
มาตรงนั้น
ผมบ่มีคลิปลงบ่ค่อยลงคลิปแล้ว YouTube ผม ผมสิไลฟ์เก็บไว้มื้อละสิบนาทีห้านาทีก็ว่าไป พอมี
ผมผมพูดอย่างนี้มาปีหนึ่งแล้ว
นี่นี่ เออมันลูกใหญ่เพิ่งเห็น
ไลฟ์อยากไลฟ์ไว้ ไลฟ์ไว้พอมีคลิปให้หมู่เขามาเบิ่งนะพี่น้ำตาลครับ
เพราะอันนี้เป็นสวน
นี่เก็บมะระพอมะระขี้นกน้ำนี่
สวนก็มี
ข้างโรงงานนี่
เออไปเก็บในสวนมีเปล่าไม่มีเขาไม่กินกันหรอกเขาบอกมันเขาไม่กินซามมีอยู่สองต้น
แล้วก็ใส่ข้างครับพี่น้ำตาล เนี่ยผมก็มี มีต้นดอกแค
นี่ได้แค่เนี้ย
แล้วก็มีต้นมะ
ได้ตรงนี้แหละสวยแล้ว
ต้นต้นกล้วยครับพี่น้ำตาลข้างกำแพงผม
โอ้
อู้ตัง ตาดีมากเลยเนี่ย
อ๋อพอไปคนอื่นกินบ้างกินวันละมื้อ
กินเลยนี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่
เก็บมื้อละเม็ดสองเม็ด
ไหน
นี่นี่นี่
ไหนไหน
นี่ครับพี่น้ำตาลครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งข้างรั้ว ข้างกำแพงผลงานผมปลูกไว้นี่ อันนี้ก็ต้นกล้วยผมปลูกไว้ตั้งแต่ เดือนสองเดือนที่แล้วแหละแป๊บเดียวใหญ่แล้วเนี่ย ต้นพริกครับพี่น้ำตาล ต้นพริกคือกันนะครับเนี่ยต้นพริก ของน้องนางปลูกไว้ของป้าปลูกไว้นี่ครับผมนี่พริก นี่ก็ต้นมะละกอแต่ว่าไม่หมากนี่ อันนี้ก็ต้นต้นกล้วยครับพี่น้ำตาล นี่โอ้โหปลูกแป๊บเดียวใหญ่เลยไหมพี่น้ำตาล ครับนี่ข้างโรงงานเลยครับพี่น้องครับพี่น้ำตาล เบิ่งเบิ่งพาเบิ่งห้องพักข้างหลัง พี่กินข้าวแล้วครับ พี่กินข้าวยังครับ โอ้ครับผม <laughs> นี่ด้านหลังโรงงานครับพี่น้ำตาลด้านหลังด้านหลัง นี่ด้านหลังอันนี้พนักงานอยู่ ด้านหลังโรงงาน ครับ อืม บรรยากาศยามแลง <coughs> อีหยังเนาะนี่ อี สองจุดสี่เก้า พี่น้ำตาลเอาอะไรให้เนาะนี่เนาะ <laughs> ขอบคุณครับพี่พร ขอบคุณนะครับเด้อที่แวะมาส่งกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้ำตาลนำเด้อครับผม ผมไลฟ์บ่โดน จักหน่อยผมก็ลงแล้วครับ
ทำอะไร
ครับ
เกลเกลเกลได้กินแล้ว ทำอะไร
เกลจ๋า
กล้วยไทยยังเหรอ
ฮะ
กล้วยน่ะ
ถ่ายแล้วครับ จะถ่ายแล้ว
กล้วยใหญ่ๆ
นี่มันออก
เออนั่นแหละ
ออกลูกแล้วเนี่ย แล้ว
หย่อนเข้าไปใกล้ๆ
ทาสีทาทา
เออหย่อนเข้าไปใกล้ๆทาสีใสดีทาสีดำไม่สวยหรอก
<laughs> กล้วยออกลูกแล้ว อีกหน่อยก็ได้กินแล้ว ปลูกเองครับมือ <chuckles>
หนูไม่รู้ว่าสีอะไรอ่ะระบายลงไป
นี่ด้านหน้าโรงงานเนี่ย ด้านหน้าโรงงานนะจ๊ะ เบิ่งด้านหน้าโรงงาน พี่น้ำตาล
ตรงนี้เย็นเนาะ
ตั้งเอายัง
ได้ไปดู
เนี่ย ด้านหน้าโรงงานเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ด้านหน้าโรงงาน อืม <coughs>
อืมไม่มีใครช่วยก็ตัวเองเยี่ยมตาล
จริงเหรอ สาวเดินมาเหรอ
โอ้ยสองมือเลยนะ
เยี่ยมตาลค่ะ
อ๋อ สายแล้ว ให้สาวก่อน
แต่มือนี้สระมองโอนกลางได้อะมือกมอนังเกแด่
อ๋อ อันนี้สาวกำลังเดินมา ว้าว
คนแม่นอกงานนะแต่นั่นอยู่ตรงนี้
เหรอเข้างานอยู่เหรอ
ใช่
เอาเอานี่นี่พี่น้ำตาล
เขายังไม่ผักนะเขาผักแล้วสี่โมงครึ่งอ่ะ
พี่น้ำตาลว่าอะไรนี่ ค่านม นี่พี่น้ำตาลส่งนี่ให้
อืม
นี่คือเรานะส่งซุปเปอร์แตงเหรอ
อืมพี่น้ำตาลค่ะไม่ต้องส่งก็ได้
หือ
โอ้
ค่ะ
ซุปเปอร์แตงครับ
ยเย็นเย็น
มือจ้า
ขอบคุณครับพี่น้ำตาลครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้ำใจงามๆ จากเอื้อยเฮาเนาะครับ <chuckles> ให้กำลังใจน้องเกล
ว่าจะส่งทางนั่นอยู่
เกลได้ค่านมแล้วลูก หนูไลฟ์สดได้ค่านมแล้ว <chuckles> ขอบคุณค่าสวยๆด้วยลูก
ใช่
ขอบคุณงาม ขอบคุณค่ะก่อน หมอบเลย หมอบลง หมอบลง หมอบ หมอบสวย
เกาะกลับ
ไม่เศร้า
หมอบสวยๆลูก
ไม่สนใจเราเลยอ่ะ
หมอบลงสวยๆให้หมอบลง
เออมันงงเดี๋ยวเกลเกลทำอย่างนี้ลูก
หมอบลงปึ๊บนี่เกณ หมอบลง
เกล
นาย
หมอบ
เกล
เกลหมอบ
ฮัลโหล อยู่โลกเดียวกันหรือเปล่า
<chuckles>
อืม
น้อง
นายยังไม่ใช่นะ
เขาไม่สนใจนี่เรา
สวัสดี ขอบคุณครับน้ำตาล <laughs>
ใช่ก้มหัวหน่อยเออเก่งมาก
เอ อ
น่ารักจัง
ขอบ ขอบคุณป้าน้ำตาลนะค
มันแม่นไผอีกมานี่
ใครอ่ะน่ารักจังเลย
ะ ลูกช่างออสค่ะ
ไม่ใช่ละมั้ง
ลูก
เพิ่นแม่ไปซื้อนั่นมาใหม่ครับพี่น้ำตาลไปซื้อสมุดกับดินสอมาใหม่
โอ้โห ติดสอบ
ฟ้าวกลับมาห้องเลย กลับบ้าน กลับบ้านพะนะกลับบ้านกลับบ้าน
ตอนนี้สองมือแล้วอ่ะ
อืม
ลองระบายสีอ่ะ
อืม
ใช่กำลังชอบเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยมายังไม่ถึงนั่นเลยหักแล้วเนี่ยหักอ่ะหักแล้วอ่ะนี่แหละ
อืม
อันนี้หักช้าสุดแล้ว
รู้สึกว่ามัน มัน มันอันนั้นนะมันแบบ มันไม่ใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหม
อืมไม่ใส่เอฟเฟกต์อ่ะ
โอ้
มันมีกดเอฟเฟกต์
อ้าว
ไม่รู้จะทำอะไร
อยู่ในเนี่ย
อืม
กิน
เนี่ยกด
ไม่ใช่มันมันถึงแบบ มันถึงแบบว่ามันแบบซ่า ๆ ซ่า ๆ ยังไงไม่รู้
อ๋อกดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ใส่หรอก ไม่ใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ
รถขายกับข้าวมาซื้อไหม ซื้อกับข้าวไหม
ไม่ซื้อตอนในตำมะขามกับปลาทู
อื ม อืม
ตำมะขามเหรอ
เอ้าอ้วนไปไหนอะ
ไปไสลูกไปไหนลูก ไปไส
รถกับข้าวมาสิ
แต่ตอนเนี้ยเราตักให้ให้
แม่ไปซื้อบ่
อืมไม่
ฮะ
ตัวเกตี้อ่ะ
ได้ไปแต่เขาต้องไปเขา
ดีนะปลาทู
หือ ไปไหมล่ะ ไปเบิ่งบ่ไป พาไปเบิ่งไป
รถกับข้าวมาส่งแล้วไป
เรามีอะไรบ้าง
มามาดูมา
ไป พาไปเบิ่งรถขายกับข้าวเบิ่งรถพุ่มพวง ไป พาไปเบิ่งรถพุ่มพวงพี่น้องจ๋า รถพุ่มพวงมาขายหน้าโรงงาน <coughs> ขายหยังแหน่น้อ ระวังรถ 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 ระวังรถลูกเดี๋ยว ย่างระวังลูก
เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะ
คิดถึงสเกลพุ่นน่ะจ้า สเกลก็คิดถึงป้าคือกันเด้อครับเด้อ
เองคนเดียว
สเกลก็คิดถึงป้าคือกันครับ
ทอด
ผมก็ ผมก็คิดฮอดป้าคือกันครับ
แต่กอดบ่ได้
นับ นับมื้อนับวันอยู่ เดี๋ยวก็ได้พ้อกันแล้ว อยากกินเหล้ากับ อยากกินเหล้ากับอ้ายเรา
อีกเดือน
อยากลองดวลเหล้ากับอ้ายเรา <chuckles>
เออรับคนใหม่มาแล้วค่ะประมาณหกคน
ชน
พม่า
หมา
มา มานี่มา
เออยูราไอคนอ้วนอ้วนอ่ะยูราพี่ไผ่อ่ะเออผัวเมียอ้วนอ้วน
มีอะไรขายบ้างครับ
มีอะไรขายก็มีทุกอย่าง
ปลาส้มเอาไหม เอาปลาส้มไหม
แม่ไม่ได้ถือตังค์มาไม่เกียจ
ใช่พี่สาว
อือ
เข้าบ้าน
นี่ตังกับน้องยูรา น้องจุฑา
พ่อจะกินเหรอพ่อจะกินอะไร
ก็
ทำไมเราเลยมองตา
อะไรอ่ะลูก
สองคนอยู่
อย่าที่เชียวอะไรติดหาง
อยู่
ตอนนี้เขารับพม่า
ตอนนี้เขารับ
ไม่เอาไม่เอาก็ได้เนาะ
มาหก
ไม่เอาก็ได้เนาะ
อืม
ของกินเยอะๆนะ มีสิ้นแห้งหลายเนาะ
คนผู้ชายไง
เนี่ยนี่มีหมัก หมัก มีหมักนาวนำพี่น้อง มีมะเขือเทศถุงละสิบบาท สิบบาท อันนี้ก็สิบ แต่บ่ได้ซื้อช่วยเพิ่นดอกมันเพราะว่า จัดไป ห้าครั้ง <chuckles>
หนึ่งสองสาม
ทีม ทีมตามมาเลย อ่านดูดิ
ที่ลำโบดได้เอ้ยแกเว้ย
ทีมตามมา จัดไป ห้าครั้ง
สักหาลังห้าลัง
ห้าลัง <chuckles> โอ้ ห้าลัง
ไม่ใช่ห้าคัน ห้าคันเลยเหรอ
<laughs>
พ่อก็ได้
ห้าลัง <chuckles> นั่งในหน้าโรงงานครับพิมพ์ตาม
ใช่ ใช่
ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ เบิ่งท่าเด้อ เบิ่งบรรยากาศก่อน อืม เห็นป้ายโรงงาน
ไม่มีค่ะ มีใครซื้อกับข้าวไหมจ๊ะ
บ่เอาครับ บ่เอาแล้ว พอแล้ว มีตำข้าวแล้วจ้า ไปโอเคลงเนาะ พี่น้ำตาลครับ ผม อ่า สิลงแล้วครับเด้อ เพราะว่าไลฟ์บ่โดนนะครับนะ ขอบคุณเด้อครับเด้อ เอาเป็นไผมาอีกเนาะ พี่พร พี่พรนักร้อง เล่า ขอบ ขอบคุณพี่น้ำตาลมากๆครับที่แวะเข้ามาทักทาย ผมก็อยากไลฟ์ไว้มื้อละจักสิบนาทีสิบห้านาทีเพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ลงคลิปเลย ไลฟ์ไว้แล้วก็หมู่เข้ามาเบิ่งแล้วก็สิได้สิได้มีคลิปให้หมู่เบิ่งหั้นนะครับ เพราะว่าสามสี่ปียังบ่ได้เงินนำหมู่อยู่ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายครับขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณพี่น้ำตาลขอบคุณพี่พรและขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆที่อ่าบ่ได้แสดงตัวตนอยู่เบื้องหลังก็ขอขอบคุณคือกันครับอ่าสำหรับ
แม่ไง ไม่ได้แสดงตัวตน
สำหรับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบ
ต้องขอบคุณเมียสิ สวยๆด้วยไหนไหว้เมียสิจ๊ะ
ไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ แล้วก็ขอบคุณน้องนางที่เป็นเจ้าบ้านเบิ่งให้
<laughs> เฮ้ยเธอเอาแล้วเนาะบาดนี้
นั่นละ <laughs> น้องเกลบ๊ายบายป้าบ๊ายบายป้าครับบ๊ายบายป้าก่อนเร็วบ๊ายบายป้าครับบ๊ายบายพี่พรป้าพรด้วยแล้วไม่รู้จะเป็นป้าหรือเป็นน่าจะเป็นป้า
ตา
ป้าน้ำตาลกับป้าพรนั่นบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนเร็วเกลมองอีพ่อได้ลูกหนูบ๊ายบายเร็ว
การการแสดงเยอะ
อีพ่อสิลงไล่เลยนะบ๊ายบายลูกเร็วอ่ะอ่ะถ่ายเขาเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะแม่แม่ถ่ายเขาสิลงเขาสิลงไล่ละบ๊ายบายเขาสิเดี๋ยวขอบคุณก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับเด้อที่ทุกคนเดี๋ยว
ใช่ก็ดีแล้ว
โอกาสหน้า
ไว้โอกาสหน้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
เปิดแล้วค่ะ น้องเกล น้องเกลอยู่นู่นค่ะ ตอนนี้เสื้อผ้าอย่างอื่นก็ไม่ใส่ค่ะ อยากใส่แบบนี้เลือกด้วยค่ะร้องไห้แทบตาย
สวัสดีค่ะสวย มาหน้าก่อน เออ
นี่นี่นี่เห็นผู้สาวผู้สาวเห็นนะ
ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่นครับมื้อนี้มื้อนี้หุงข้าวเจ้ามื้อนี้
เห็นบักพริกเนี่ยไปจกเลยบ่ได้ได้เลยเลยคนเหนียว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ข้าวข้าว
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายบายจุ๊บจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อนจุ๊บเลยจุ๊บอีก
อ่ะสวัสดีสวยๆลูก โอเค
เราไปกินข้าวต่อ
ข้าว ข้าว
อืมไปกินข้าวต่อ
ตาจะปิดอยู่แล้ว
ครับ
บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ขอลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็เดี๋ยวตามไปนะคะ
อืม
เป็นพี่เหมาหมดรถคันเลย <laughs> เออไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เหมา
คุณพี่น้ำตาลครับขอบคุณพี่น้ำตาล
หมดแล้วค่ะ จริงๆซื้อมาแล้วค่ะ พอดีซื้อจากตลาดมาแล้วรถกับข้าวจะแพงกว่านิดนึงค่ะ แต่ก็ โอ้ยโอ้ยตกนะลูก
นี่ในสายกล้องนะมันลายตาแม่มัน
ตกตกนะลูกดูลูกด้วย
นี่นี่
ลูกจะตกอ่ะ
อ่าแม่ไม่คนแม่เป็นคนบอกเดี๋ยวพอจับให้
โอเคนะคะพี่น้ำตาลค่ะ ฮะ โอ้โห มือแม่ แม่ แม่พูดจบแล้วไม่ใช่หรอ
จบแล้ว
<laughs> โอเค
ครับพี่พรขอบคุณครับพี่น้ำตาลขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณนะคะ
ลงแล้วครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำนะครับเด้อพี่พรเด้อเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำเด้อพี่น้ำตาลเดี๋ยวไปเล่นน้ำได้ครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะลงให้หน่อยมานี่ก็ได้นี่ออกมานี่เลยเอออ่ะกดกดให้น้องลูกก่อนหนูหลบหลบนะ